สวัสดีครับนักศึกษาม.6 8 เดือนทุกคนฮะเรามาติวแนวสอบคณิตศาสตร์คลิปที่ 7 นะ ในคลิปที่ 7 เนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องBMI นะ BMI ก็ย่อมาจาก Body Mass Index นะ ก็คือ Body คือร่างกายนะฮะ Mass คือมวลของร่างกาย I คือ Index คือดัชนีชี้นะฮะคำว่าดัชนีเนี่ยแปลว่าตัว ชี้วัด นะ แล้วก็เป็นเดี๋ยวเขียน ตรงนี้หน่อยดิตรงนี้ body mass index index คือตัว ดัชนี ภาษาไทยก็เรียก ตัวชี้วัดนะตัวชี้วัดเพราะเราใช้นิ้วชี้ชี้คนใช่ไหม เราชี้เข้าไป ชี้คนแล้วนิ้วชี้ก็มาจากประมาณนิ้วชี้นะ แต่อย่าลืมนะก็บอกทุกครั้งที่เราชี้คนเนี่ยอีก3นิ้วมันจะชี้เข้าหาตัวเองนะ โอเค ก็ ทีนี้ ดัชนีมวลกายก็จะเป็นการบอกว่าคุณมีน้ำหนักมากไปไหม ทีนี้ การจะดูว่าคนอ้วนหรือไม่อ้วนเนี่ยมันดูน้ำหนักอย่างเดียวไม่ได้มันก็ต้องดู สมมติว่าคนสองคน คนหนึ่งหนัก60โลอีกคนหนึ่งหนัก60โลถามว่า อ้วนเท่ากันไหม ก็ถ้าเราดูแต่เราต้องพูดว่าน้ำหนัก เท่ากันนะ ส่วนกอไก่น้ำหนัก60โลขอไข่น้ำหนัก60โลเนี่ยเดี๋ยวผมตรงนี้แล้วกัน กอไก่ อ่ะลงไปชี้เองแล้วกัน ปึ๊บ ทำให้มันใหญ่จุดนะ ผมบอกงี้ กอไก่ ชื่ออะไร กอไก่แล้วกันนะชื่อกอไก่ กอไก่เนี่ยหนัก60กิโลกรัม ขอไข่เหมือนกัน ก็หนัก60กิโลเหมือนกันละ ต้อง จะบอกได้ไหมว่าเขากอกับขออ้วนเท่ากัน นะทำไม คอควาย คอควายหนัก60โล หนัก80โล ขอ งองู ชื่อคน <laughs> คือผมเครียดจีเยอะผมก็เลยตั้งชื่อสั้นๆงองูหนัก70โล ถามว่าใครอ้วนใครอ้วนกว่ากัน ถ้า เราอาจจะคิดว่ากอไก่ขอไข่อ้วนเท่ากันใช่ไหม ซึ่งก็ไม่จริงเพราะ ถ้า กอไก่สูง เมตร190 เซน แต่ ขอไข่ล่ะ ขอไข่สูงแค่165ถ้าอย่างนี้ก็เท่ากับว่า เราไม่ได้ดูอ้วนไม่อ้วนเนี่ยไม่ได้ดูว่าหนักอย่างเดียวดูด้วยดูน้ำหนักด้วยแต่ไม่ได้ดูอย่างเดียว คือต้องดูสัมพันธ์กับความสูงใช่ไหม กอไก่กอไข่แบบนี้ดูเหมือนอ้วนเท่ากันแต่กอไก่สูง190เซนขอไข่สูง165เซนอันนี้ ขอไข่ก็ต้องดู เป็นไงอ้วนกว่า กอไก่แน่นอนถูกไหม ทีนี้ ถ้าคอควายกับงองูถามว่า ใครอ้วนเท่ากัน
เออน้ำส้มไอ้รั่วตรงไหน
ตรงหลังบ้านพอ
หยุดยัง
อย่างผมปิดวาล์วใหญ่ข้างหน้าไปแล้ว
ตอนนี้ปิดตรงนี้แล้วใช่ไหม
นะครับ
ครับผม
ครับ <laughs> โทษที
เพราะมันไม่อยู่ไม่ควรทำปิดวาล์วตรงนี้ข้างหลังนี่นะ
ครับไอตัวหลังผมไม่ได้ปิดผมปิดหน้าศูนย์
ทางหน้าสุดตรงนี้นะ
ครับ
นะครับ
โทษทีนะทีเรื่องน้ำรั่วยังไม่เลิก <laughs> ต่อหน่อย ทีนี้ถ้า80กับ70นะฮะ มันไม่แน่เหมือนกันแต่ถ้าสองคนเนี่ยสูงเท่ากัน นะ โอเค ไอ สูง165สูง165 80เนี่ย มันก็ต้อง อ้วนกว่าคอควายงองูเนี่ยมันต้องคอควายต้องอ้วนกว่างองูถูกไหม ก็คือ คุณจะดูแต่น้ำหนักในการบอกความอ้วนไม่ได้คือต้องเอาน้ำหนักแล้วก็เอาส่วนสูงเนี่ย มาคิดรวมกันเป็นตัวเลขที่เขาเรียกว่าดัชนีหรือ index นะ ก็คือตามนี้ body mass index ก็คือจะดูอ้วนมากอ้วนน้อยให้เอาน้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงแต่ไม่ใช่ส่วนสูงธรรมดานะส่วนสูงกำลังสองนะส่วนสูงคูณส่วนสูงนะ h กำลังสองเท่ากับ h คูณ h นะเดี๋ยวผมเขียนไว้นี้ก็ได้ h ทีนี้เวลาจะเป็นกำลังสองนี้ทำงี้นะพอมันเป็นสูงใช่ไหม mark เห็นไหม เดี๋ยวเนี่ย h 2แต่ตรงนี้ผมมีกำลังสองได้ใน Excel อย่างนี้นะ mark ก่อนคลิกขวาแล้วก็เลือกจัดรูปแบบเซลล์แล้วก็มาเลือกตรงนี้ตัวยก เปิดให้ดูหน่อย นี่มาติ๊กตรงตัวยกตอนแรกมันไม่ติ๊กก็ผมติ๊กเป็นตัวยกเสร็จปุ๊บ เห็นไหมเนี่ยมันเป็น h ยกกำลังสองได้แล้วนี่ ก็เท่ากับ h อุ้ยมันยังค้างอยู่ โอเค เนี่ย h กำลังสองก็คือh กำลังสองมันจะ เดี๋ยวผมใส่ข้างหน้าแล้วกัน เท่ากับยังไม่เลิกผมใส่ตรงนี้ก็ได้ข้างหน้านะ h คูณ h นั่นเองเท่ากับ h กำลังสองนี่ก็คืออย่างนี้ คือ h กำลังสองก็คือเอา h คูณกับ h ก็หมายถึง h กำลังสองนะ นี่ตัวเอียงหน่อยไม่ได้อยู่ในสูตรจะได้ไม่ ใส่อีกสีหนึ่งก็ได้ นะจะได้ไม่เหมือนเขานี่ให้รู้อย่างนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่า body mass index ทีนี้ถ้าเรา ได้ BMW มาเรามาเช็คในตารางอย่างนี้ อันนี้ผมเอาหนังสือมาให้ดูก่อนนะ ถ้าหารออกมา ได้น้อยกว่า 18.5 ก็คือถือว่าผอมเกินไป ถ้า 18.5 ถึง 24.9 ถือว่าพอดี นะปกติ แล้วก็ถ้าได้ 25 ถึง 29.9 ก็น้ำหนักมากเกินไป เพิ่มจากปกติมากเกินไป ถ้า 30 ถึง 34.9 ก็อ้วนนะถือว่า แล้วก็มากกว่า 35 ก็ถือว่าอ้วนมากนะ ความเสี่ยงต่อโรคก็ยิ่งอ้วนก็ยิ่ง เสี่ยงต่อโรคมากขึ้นนี่อย่างนี้ ทีนี้ถ้า ดูนี้ก็ได้เราดูอันนี้ก็ได้นี่ผมหารูปมาให้ดู นี่อันนี้จะเห็นชัดกว่าไหม ก็อันเนี้ย BMI เนี่ยน้อยกว่า 18.5 หุ่นแบบนี้ 18.5 ถึง 24.9 เนี่ยหุ่นประมาณนี้ ถ้า 25 ถึง 29.9 ก็หุ่นเท่านี้ BMI 30 ถึง 35 ก็หุ่นเท่านี้ นะ อันนี้มากกว่า 35 นี่หุ่นยังไงไม่ต้องอธิบายเลยไหมอันนี้ปกติ อันนี้ก็เรียกผอมเกินไป underweight ผอมเกินไป normal weight น้ำหนักปกติ overweight ก็น้ำหนักเกินและ obese แปลว่าอ้วนเกินไปนะ extremely obese ก็แบบว่าอ้วนจัด อ้วนเกินไปจัดจัดจัด <laughs> โอเค ก็จะโอเคเราทำโจทย์แล้วกันนะเลยอธิบายไป8 นาทีละ ตาพอดีเห็นอันนี้มันง่าย ถ้า เราเข้าใจแล้วมันเกิดออกสอบอันนี้เราจะได้คะแนนง่ายๆข้อยากๆบางทีทำไม่ได้ก็ข้ามๆไปเลยอย่าไปเสียเวลามัน อ่ะทีนี้โจทย์เอาโจทย์มาดู โจทย์อยู่ไหนโอเค ดัชนีมวลกายเป็นดัชนีใช้วัดความสัมพันธ์ระหว่างอะไรกับอะไรเมื่อกี้อธิบายไปชัดเจนแล้วนะน้ำหนักกับส่วนสูง มันก็มีงองูนี่แหละแต่มันกลับกันส่วนสูงกับน้ำหนักตรงนั้นมันไม่ใช่นะ ส่วนสูงความดันมีความดันไม่ใช่ความดันไม่ใช่ไขมันไม่ใช่นะส่วนสูงกับน้ำหนัก61ตอบงองูถูกแล้ว ก็ มวลกายคนเอเชียระดับใดที่อยู่ในสภาวะเป็นโรคอ้วนนะ อันไหนฮะเลยโรคอ้วนดู ให้ดูตารางเอาแบบตามหนังสือก็ได้ ถ้าตามหนังสืออันไหนอ้วน ก็ตรงนี้พอดี ก็คือ25ถึง 29.9 ใช่ไหม หรือเราดูแบบ ฝรั่ง ก็เหมือนกัน คือเริ่มอ้วนตรงที่ BMI เป็น 25.5 ถึง 29 เนี่ย ก็เหมือนกันนะไม่ได้ต่างกันเนี่ยเห็นไหม เหมือนกันเลยเหมือนกัน อ้วนเกินก็เท่านี้30 34 5นี่อ้วนจัด35ขึ้นไป อันนี้น้ำหนักเกินอันนี้น้ำหนักพอดี normal weight 18.5 24.5 น้ำหนักต่ำเกินไปน้อยกว่า 18.5 ก็เหมือนกัน ใช้ค่าเดียวกันนะเพราะมันสัมพันธ์กับส่วนสูงไง โอเคกลับมา โจทย์ข้อ เลยลืมเลยเท่าไหร่ อันนี้นะ ก็25ถึง 29.9 ถือว่าอ้วนกันไป25ถึง 29.9 นะก็ไก่ก็ได้เป็นโรคที่ไม่เกี่ยวกับโรคอ้วน ความดันเกี่ยวหัวใจเกี่ยวนะเบาหวานเกี่ยวมีไข้หวัดไม่เกี่ยวเพราะไข้หวัดเป็นโรคที่เกิดจาก เชื้อไวรัสนะฮะไม่เกี่ยวเกิดจากไวรัส โอเค ต่อไป64ข้อใดเป็น มาตรฐานดัชนีมวลกายคนยุโรปที่อยู่ในสภาพโรคอ้วน จะอันไหน 64นะ ก็มาดู อันนี้เขาบอกอันนี้เอเชียนะเขาบอกอันนี้เอเชียคืออ้วนจริงๆคือ25ถึงอันนี้นะ แต่ของยุโรปเนี่ยมันจะเท่าไหร่ จริงๆอันนี้ผมก็เอาของยุโรปมานะ เนี่ย อันนี้ไม่ใช่ของเอเชียจริงๆมันก็เหมือนกันนั่นแหละ อ๋อแต่ถือว่าอ้วนครับอันนี้ overweight คือน้ำหนักเกินนะอ้วนจริงถือว่า obese จริงมันเหมือนกันนะเอเชียกับอันนั้น obese เนี่ยคืออ้วน ใช่ไหมอันนี้แค่น้ำหนักเกินยังไม่อ้วนอันนี้เรียกว่าอ้วนละ obese ก็คือ30ถึง 34.9 นะ อันนี้ผมเอาของต่างประเทศมา ก็ ข้อนี้ต่อก็30ขึ้นไปได้แหละนะฮะเนี่ย30ขึ้นไป64งองู65โหคนเป็นโรคอ้วนเว้ย อ๋อใช่65บุคคลที่เป็นโรคอ้วนมีโอกาสเสียชีวิตก่อนวัยอันควรสูงกว่าคนปกติกี่เปอร์เซ็นต์นี่ผมก็ ในหนังสือมันก็ไม่ได้บอกนะโอเคเขาเฉลย30ก็จำไปเลยแล้วกันนะถ้าออกมาก็ตอบ30นะ คนอ้วนจะเป็นโรคมากกว่าคนปกติ 30% เพราะในตำราก็ไม่เห็นบอกนะ ก็ไม่รู้จะไปดูจากตรงไหน ก็มีแต่ว่ามันจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคก็คืออ้วนน้ำหนักเกินก็เพิ่ม อ้วนก็ เสี่ยงเป็นโรคปานกลางถ้าอ้วนกว่า BMI มากกว่า 35 ก็มีความเสี่ยงแบบรุนแรงนั่นเองไม่ได้บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่ก็เขาเฉลยเท่านี้ก็จำไปเลย ต่อไป วิรวิทย์หนัก 65 กิโลกรัมสูง 115 จะมีดัชนีมวลกายเท่าไหร่ก็เมื่อกี้ผมตั้งรอไว้เลยนะ ใช่ไหม BMI เท่ากับ 6น้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมหารส่วนสูงที่เป็นเมตรนะฮะไม่ใช่เซนนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเท่ากับ น้ำหนักเมื่อกี้เท่าไหร่ <laughs> ลืมละ หนัก 65 สูง 165 นะ หนัก 65 เป็นกิโลกรัมนะแต่หารด้วยสูง แต่สูง 165 แต่มันเป็นเซนถ้าจะเป็นเมตร ก็ต้องหาร100ก็ได้ 1.65 นะแล้วก็ คูณกันก็คือ1จุดกำลังสองก็คือ 1.65 สองทีนั่นเอง แต่ก็ เราควรจะทำให้ถูกต้องคือใส่วงเล็บตรงนี้ก่อนนะ วงเล็บ แล้วก็วงเล็บตรงท้าย คือให้มันยกกำลังสองให้เสร็จแล้วก็ไปหาร65คือเขาบอกหนัก65กิโลใช่ไหม สูง165เซนแต่เขาบอกเป็นเซนแต่ตามสูตรเป็นเมตรก็ต้องแปลงเซนเป็นเมตรก็หาร100ก็165เซนก็ถอยทศนิยม2ทีตืดตืดก็เหลือ 1.65 อันนี้ก็พอ enter ก็ได้คำตอบเลย 23.87 เราก็ดู ใน 66 ก็มีกอไก่ตรงพอดีนะฮะ 23.87เอาใหม่67เอกภพมีน้ำหนัก 51.99 สูง 170 จะมีดัชนีมวลกายเท่าไหร่ก็เข้าสู่ 51.99 กับ 170 51.99 นะก็ เอาใหม่ทำใหม่ก็ได้ 51.99 ใช่ไหมหาร วงเล็บเปิด 170 เป็นเซนทำให้เป็นเมตร 1.7 คูณกับ 1.7 เพราะกำลัง2แปลว่า2ที 1.7 ปึ๊บ ก็ได้เลย 17.98 นะ ปึ๊บ ก็เป็น 99 นั่นแหละนะมันปัดเศษขึ้นมา 67 คอควาย 68 วิทยวัฒน์มีน้ำหนัก 78.9 ส่วนสูง 180 จะมีดัชนีมวลกายเท่าไหร่ 78.9 หาร หนัก 78.9 สูง 180 เท่าอันนี้ก็ทำ 78.9 หาร 180 เซนก็คือ 1.8 เมตร แต่มันเป็นกำลังสองต้อง2ที จุดโอ้ย8หายปึ๊บ2ทีแหละปึ๊บนี่เสร็จ 24.35 นะ ก็ กลับไปปึ๊บ 24.35 68 ขอไข่ ต่อไป เขาบอกว่าส่วนสูง 140 น้ำหนัก 39.2 จากตาราง มีมวลกาย 20 จะมีสภาวะเป็นมวลBMI 20 เป็นไง แล้วก็ดู ตาราง BMI 20 ก็อยู่แถวๆนี้ถูกไหม เพราะว่าอันนี้มันต่ำ 18.5 สูง 24.9 ก็คือน้ำหนักพอเหมาะกำลังดี เปิด ก็ตอบน้ำหนักปกติ 69 งองูนะ 70อ๋อเดี๋ยวเราต้องเลยไปถึง 72เลยเพราะมันเรื่องเดียวกัน 70ส่วนสูง 170.2 หนัก 80 มีมวลกาย 27 ถึง 28 มีภาวะอย่างไรนะมวลกาย 27 ถึง 28 แล้วก็ดูตารางปึ๊บ27 ถึง 28 ก็อยู่ตรงนี้ เพราะตรงนี้สูง 29.9 ใช่ไหมต่ำ 25 ก็คือน้ำหนักมากเกินไป overweight นั่นเองนะ ก็ตอบ น้ำหนัก overweight น้ำหนักเกินนะฮะไม่ใช่อ้วนระดับหนึ่งนะฮะ ใช่ obese นะ น้ำหนักปกติน้อยก็ไม่ใช่ก็คืออันนี้ overweight ก็คือคอควาย70คอควาย นะ27 28เขาเฉลยอะไร เขาเฉลยกอไก่เป็นคนอ้วนระดับหนึ่งไม่ใช่นะฮะ27 28ดูทีสิดูผิดป่ะ27 28อ๋อใช่ น้ำหนักมากเกินไปนี่ใช่ไหม27 28คือ overweight ใช่ไหมไม่ใช่อ้วนอ้วนนี่30 overweight 27 28ก็คือ overweight ถูกแล้ว ข้อไหนนะอ่ะ27ถึง28ก็คือ overweight น้ำหนักเกินฮะ70กอควายเฉลยผิดนะฮะ เฉลยกอไก่ผิด71ครับใครคิดว่าหนังสือถูกก็ผมก็ไม่ว่าอะไรนะตามใจผมก็คิดให้ดูแล้ว71สุเดชสูง175เซนต้องการลดน้ำหนักเพื่อให้มีแต่มวลกาย62จะต้องหนักกี่กิโลก็อันนี้มันบอกกลับกันเขาถามอยากรู้ W น้ำหนักแต่บอกว่า BMI 22ส่วนสูง175นะ BMI 22ส่วนสูง175ก็มาดูตรงนี้อยากรู้น้ำหนัก บอก BMI 22ส่วนสูง100เท่าไหร่ 22 175โอเค22กับ175ก็ตามสูตรนะฮะ สูตรนี้นะ W เท่ากับ BMI 22ก็หารด้วย หารด้วย175กำลังสองถูกไหม แต่175ต้องเปลี่ยนเป็น 1.75 ก่อนต้องใส่วงเล็บ คือ 1.75 แล้วก็2ทีกำลังสอง 1.75 ถูกไหมตามสูตรนี้ ก็อันเนี้ย BMI เท่ากับ W หาร H กำลังสอง ก็ถาม W ต้องเท่ากับ ผิดต้องคูณ BMI คูณ H กำลังสองไม่ใช่หาร ถูกไหม W เท่ากับ BMI คูณ H กำลังสองอย่างเงี้ยถูก อันนี้ก็ผิดนี่ W หารอันนี้ผิดมาเดี๋ยวอันนี้กลับกันนะ W หาร BMI ใช่ใช่มันต้อง W BMI ถึงจะถูก อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็แทนจะเป็น BMI หาร W ต้องเป็น W หาร BMI แล้วก็ตรงนี้เอาออก ปึ๊บ ถูกแล้ว เป็น W ใช่ไหม H กำลังสองก็ W หาร <laughs> ถูกแล้วโอเค อันนี้เอาลืมใส่ W เท่ากับนี่พอเราไม่ใส่เท่ากับปุ๊บมันไม่เป็นสูตรนะมันเป็นตัวหนังสือนี่ ก็เท่ากับW เท่ากับ BMI เดี๋ยวไม่ถูกนะ W เท่ากับ BMI คูณอ๋อไม่ใช่หารนี่อันนี้แก้นะลืมแก้คูณ ต้องหนัก 67.375 นะ 67.375 71 คอควาย 72 วลีการสูง 158 ต้องการเพิ่มน้ำหนักให้มี มวลกาย 20 นะ ก็คือหาน้ำหนักนะให้มีBMI 20 สูง 158 ก็สูตรเมื่อกี้เลย 20 158 ใช่ไหม ก็เท่ากับ BMI คูณ ส่วน158 ใช่ไหม 1.58 คูณ 1.58 1.58 ป่ะ 20ใช่ 158ถูกแล้วครับก็คือต้องมีน้ำหนัก 49.9 นะกิโลกรัม โอเค 49.9 นี่สองนี่ครับขอไข่ 72 ก็ ขอไข่นะ อันนี้จบไปเรื่อง BMI นะก็คลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ